สวัสดีจ้าพี่น้อง เดี๋ยวสิมาตัดขาเห็ดเด้อจ้าบัดนี้เด้อ อันนี้สองถุงน้อยๆแม่นบ่จ้า ถุงอีกถุงหนึงอยู่นี่ ก็สิตัดให้เบิ่งก็เอากรรไกรตัดจ้า แบบนี้ละ เอ้า ดอกนี้แก่ ดอกนี้แก่ ตัดใส่ใส่หม้อไว้ เราจังล้างดีๆ ล้างหลายๆรอบ พอเขาล้างแล้ว งามปานหยังจ้ะ สิแบ่งหมู่อยู่จ้ะงวดนี้หมู่ข่อยหลายอยู่ สิแบ่งหมู่ แบ่งแฟนคลับมันละ หมู่ข่อยกับแฟนคลับข่อยละจ้า บังคับให้เป็นแฟนคลับเบิดสุคน นะ นะจ้า เจ้าเห็นดีบ่ มันมืดแล้วเด้จ้ะ สี่โมงแลง สี่โมงครึ่งอยู่อังกฤษมืดแล้ว มืดแล้วจ้ะ ตะเว็นตกดินเร็ว เฮ้ย นี่ดอกนี่แก่เนาะ เฮาก็เลือกเอา งามงามจ้ะพี่น้อง แซ่บอีหลีเห็ดอันนี้จ้ะ แซ่บแซ่บ ข่อยก็สิเฮ็ดคือเก่าข่อยย่าง ย่างไอ้ในเตาอบอะนะ แล้วก็แพ็คแช่แข็งไว้ คันอยากแกงก็จั่งมาแกงทีหลังเอาแบบว่า เฮ็ดให้มันสุกไว้ก่อน เพื่อความ คือบ่อยากให้มันเน่าถิ่มนะเสียดาย นะ จ้ะเห็นบ่ อีกสองสามอาทิตย์สิไปเบิ่งอีกอยู่ว่ามันขึ้นบ่ซุมเบี้ยน้อยๆมันเนาะ ที่เก็บเห็ดอยู่อังกฤษมาก็เพิ่งเห็นอยู่หม้องเดียวจ้ะเห็ดดำนะ บ่ บ่เห็นหลายหม้องเด้ มีอยู่หม้องเดียวแหม ข้อยไปตั้งหลายป่าข้อยเห็นอยู่หม้องเดียวหนึ่ง อืม ตัดไปจั่งซี้จ้ะมา โอ้ คู่นี่ที่มันงามเนี่ย อ่อนๆ งาม วันนี้ข้อยก็สิล้างดีๆเด้อพี่น้อง ล้างแล้วมันสิเบิ่งงามอีหลีเด้ เบิ่งเป็นตาแซ่บ เบิ่ง เป็นตากิน ก็สิอาจสิบ่ได้ลงคลิปเฮ็ดจักสองสามมื้อเด้อจ้ะ เพราะผัวข่อยไปทำงาน ยามใดผัวข่อยหยุดงานข่อยจั่งได้ไปป่าเห็ดจ้ะ ช่วงที่บ่ได้ลงคลิปเห็ดก็อาจสิลงคลิปกินข้าวเด้อจ้ะเพราะว่าราตรีกินแซ่บเนี่ยเริ่มต้น กินแซ่บแม่จ้ะเฮ็ดแนวกินแล้วก็ นั่งกินเป็นหมู่ หมู่เจ้าอะนะ <laughs> ผู้ใดบ่มีหมู่บ่มีพวก กินข้าวผู้เดียวจั่งซี้ก็เปิดเบิ่งราตรีกินแซ่บจั่งซี้นะ ราตรีกินแซ่บก็นั่งกินข้าวเป็นหมู่ เป็นหมู่อยู่คนละหม้องอะนะ แต่ว่านั่งกินซุ่มกันซุ่มกันคนละหม้อง บางคลิปก็เฮ็ดแนวกินให้เบิ่งเด้อจ้ะ บางคลิปก็เทิงเฮ็ดให้เบิ่งเทิงกินให้เบิ่งพร้อม เข้าไปเบิ่งได้เด้อเจ้อเด้อจ้ะเด้อ ราตรีกินแซ่บ ปัดทีนี้ก็ เฮ็ดกินแซ่บอยู่แล้วที่นี่เห็นเขาเจ้าเก็บเห็ดก็อยากเก็บมั่งเนาะจ้ะเนาะเป็นตาม่วนแฮงโอ้ยม่วนอีหลี ติดใจเลย ได้ออกกำลังกายพร้อม ได้ออกกำลังกายได้สูดอากาศบริสุทธิ์ในป่าหิมพานต์ <laughs> ในป่าดงดิบ อันใดเป็นตะเน่าก็ตัดออกเนาะจ้ะเนาะ เบี้ยน้อยๆมันหลายเด้จ้ะมันยังบ่ทันใหญ่น่ะ มันสิได้หลายรอบอยู่ สิได้หลายรอบอยู่จ้ะ ข้อยต้องขอโทษเด้อจ้ะผู้ใดที่มาถามว่าข้อยเก็บอยู่หม้องใดข้อยบ่กล้าบอกไอ้สถานที่ดอกเด้ออย่าว่าข้อยเด้อ เพื่อความปลอดภัยของสถานที่เพิ่นแล้วก็ โตข้อยเอง ปะห่าบอกไปแล้วคนหลั่งไหลไปมันสิแบบเออกระเลิกกันนะป่าเขามันสิราบเป็นหน้ากองจั่งซี้แหมจ้ะ เขามันสิถามว่าผู้ใดบอกหมู่เจ้าหมู่เจ้าคือรู้จั่งซี้สิว่าไล่ยายราตรีกินแซ่บมันสิว่า โอ้ย ข้อยก็สิกินแซ่บบ่ลงเท่าแล้วบัดทีนี้ หมู่เจ้าม่วนบ่จ้าเบิ่งตัดเห็ดเนี่ย <laughs> เก็บให้เบิ่งแล้วก็มาตัดให้เบิ่งบ่พี่น้องม่วนอยู่บ่จ้า นะ อันเว้าก็เว้าเนาะจ้ะเนาะอัน ข้อยโทรเมื่อบ้านหาเอื้อยข้อยพ่อกับแม่ข้อยตายเบิดแล้วเด้อ เออข้อยเหลือแต่พี่สาวสองคนกับน้องชาย เขาเจ้ามีครอบครัวเบิดแล้วล่ะว่า เวลาข้อยโทรเมื่อบ้านข้อยนะโทรหาเอื้อยข้อยโทรซุมื้อล่ะโทรคุยกับพี่กับน้องซุมื้อ โทรยามใดก็อยู่แต่ป่าเห็ดแหมเอื้อยข้อยแหม เอ้าคือไปเก็บแต่เห็ดแท้ยายอันนี้ก็เลยว่า เจ้าคือเก็บแต่เห็ดแท้ยายเจ้าคือบ่เฮ็ดแนวกินขายแล้วเฮ็ดแนวกินขายเด้อยู่บ้าน ว่าที่นี่พ่อเจ้าของได้ลองเก็บเนาะโอ้ม่วนแฮงตัวนี่ก็ย้อนเราไปเก็บแต่เห็ดเอื้อยข่อยแหมอืม แต่กี้ข่อยเป็นเด็กน้อยข่อยก็ไปอยู่ดอกจ้าอืมไปอยู่ม่วนอยู่ม่วนตามประสาเด็กน้อยแหละแต่ว่าตอนนี้ม่วนตามประสาผู้เฒ่าเนาะมันเป็นความรู้สึกแบบว่าโอ้ย มันมันม่วนตัว มันม่วนแบบ ลางคนก็สิมักเข้าท้าวเข้าเมืองแต่งตัวงามๆไปหากินของแซ่บๆเนาะมันมักบ่คือกันนะจ้ะ แต่ว่าข่อยข่อยรู้สึกว่าข่อยมักป่ามักดงมักสวนดอกไม้ เออยิ่งถ้าไปสวนเราไปเจอเห็ดโอ้ยตื่นเต้นแฮง ผัวข่อยมักหลาย ตั้งแต่บ่ทันได้เก็บเห็ดไทข่อยก็ไปป่าดอกไม้กันเด้ข่อยกับผัวข่อย ไปป่าดอกไม้ไปไปนำสวน สวนนั่นสวนนี่จั่งซี้แหมจ้ะไปปิกนิก ถ้ายากแต่ลูกอะลูกบ่มักแนวจั่งซี้เด็กน้อยเนาะเราบอกบ่ได้ ให้ลูกใหญ่อายุ สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดบ่ต้องห่วงละปล่อยมันไว้บ้านละพ่อกับแม่ไปย่างบ่ต้องกังวล แต่ว่าก็ฝึกลูกเราล่ะให้รู้จัก เข้าป่าเข้าดงแหน่ให้รู้จักต่อสู้ให้รู้จักเรียนรู้ธรรมชาติ มันมันบ่มักไปเราก็ ฝึกมันไปคือเก่าจ้ะลูกเรา มันสิได้แบบว่า เรียนรู้แหน่ แต่กี้ข้อยเป็นเด็กน้อยข้อยเข้าป่าเข้าดงเข้าดอน เนาะม่วนกะด้อ เอาใบไม้มาเฮ็ดเป็นกรวยเป็นโจกน้ำตักน้ำกินจั่งซี้แหมใช้ของที่เราหาได้นำป่านำดงให้เป็นประโยชน์จั่งซี้นะ แบบว่าถ้าเกิดว่ามื้อหนึ่ง พากันสมมุตินะสมมุติว่าลูกข้อยนะมื้อหนึ่งพากันไปเที่ยวกับหมู่หลงป่าหลงดงจั่งซี้สิได้ช่วยเหลือตัวเองได้ประมาณจั่งซี้นะจ้ะ ฝึกให้เขารู้จัก นี่ เดี๋ยวก็สิเอานั่นมาเทอีกบัดนี้เดี๋ยวข้อยเบิ่งก่อนว่ามันยาวปานใดแล้วจ้ะ นี่ ที่ตัดได้ว่างหันจ้านี่ ได้กะละมังหนึ่งบัดที่นี่นี่เอามาเทอีกแล้วจ้ะมาเทอีกแล้ว หมู่เจ้าเบื่อไป <laughs> หมู่เจ้าเบื่อไปจ้ะ นี่โอ้ยดอกงามแฮงจ้ะงามแฮงงามแฮง อ่อนอ่อนก็มีเด้เฒ่าก็มี อันซุ่มยังเป็นเบี้ยน้อยๆยังก็หลายจ้ะสองสามอาทิตย์จะไปเบิ่งอีกเนาะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะจ้ะงามบ่ อืมมันสิล้างดีๆแล้วก็แบ่ง ไอ้หยังก็ถามหมู่ว่าผู้ใดสิเอาแหน่ สิได้จัดสรรปันส่วนไว้ให้ นั่นน่ะ หมู่ข่อยก็บ่ฮู้จักเห็ดอันนี้จักคนเด้จ้ะบ่บ่มีผู้ใดเก็บเห็ดจักคนเด้หมู่ข่อย ข่อยแหวกแนวหมู่ เขาถามว่ากินได้อยู่บ่กินได้ อันลองกินเบิ่งแล้วแซ่บหลายบ่ตายตัว <laughs> โอเคอยู่ยังมีชีวิตอยู่นะ เออ เห็นดีบ่จ้ะ เดี๋ยวข่อย ข่อยว่าข่อยตัดส่ำนี้ดีบ่แล้วทีนี้รวบรัดตัดตอนให้หมู่เจ้าเห็นตอนที่แบบว่าข่อยล้างแล้วอย่าพึ่งอย่าพึ่งให้เบิ่งดอกงามๆก่อน กล้องอยู่หม้องใดน้อเนาะนี่งามบ่จ้ะ เอาอันงามๆให้หมู่เจ้าเบิ่ง นะจ้ะ แล้วก็สิ ล้างแล้วจั่งมาเบิ่ง ตอนมัน งามๆหลังจากล้างแล้วเนาะจ้ะเนาะ พู้นน่ะอุ้ยเบิ่งในปานช่อดอกไม้พี่น้อง งามเนาะจ้ะ อ่อนนี่อ่อนทั้งพู้นน่ะอ่อนปึ๊ดเลย นี่อุ้ย อืม พู้นน่ะจ้ะพู้นน่ะ อืม แซ่บอีหลีจ้ะเห็ดนี่แซ่บอีหลี ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้ะเด้อที่มาตามช่องราตรีกินแซ่บ ราตรีเก็บเห็ด ให้เบิ่ง เดี๋ยวก็สิกินแซ่บให้เบิ่งนำจ้า ตอนท้ายข่อยสิให้หมู่เจ้าเบิ่งอันแกงเห็ดอันหยังก่อแกงเห็ดเผิ้งข่อยเด้อจ้ะแต่ว่าข่อยบ่กินให้เบิ่งดอก เพราะว่า ข่อยสิฟ้าวกินฟ้าวแล้ว ข่อยแกงแล้วจ้ะข่อยแกงแล้วข่อยก็มาตัดขาเห็ด แต่ว่าสิให้หมู่เจ้าเบิ่งหม้อแกงข่อยอยู่นะ พุ่นน่ะอุ้ยพี่น้องเอ้ย งามงามงาม โอ้โอ้ งามบ่จ้ะงามเนาะ เบิ่ง ลางคนเขาเจ้าก็สิอยากเบิ่งอัน ตอนตอนตัดขาล้างเนาะจ้ะเนาะก็นี่ล่ะผู้ใดอยากเบิ่งก็เบิ่งเด้อจ้ะเด้อผู้ใด อยากเบิ่งตอนเก็บก็ไปเบิ่งมีอยู่สองคลิปหั่นล่ะคลิปเก็บอันเห็ดดำน่ะ เดี๋ยวรอให้มันใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยสิไปเก็บให้เบิ่งอีก มันมีอยู่ป่าเดียวหม้องเดียวยังวะหาสิตายบ่พ้อเด้ บ่พ้อเลย แล้วก็บอกผู้ใดบ่ได้คือเว้าล่ะจ้ะ ย้านป่าเขาเจ้ามันราบเรียบเป็นนากระลอง นี่งามงามงาม เห็นฝรั่งผัวเมีย หิวถุงยางไก่ไปไก่มาอยู่ <laughs> แปลว่า เพิ่นคือสิกินเห็ดอันนี้บ่เป็น จักว่าเพิ่นหาเห็ดอิหยังของเพิ่นนะคันว่าเห็ดเผิ่งมันก็เบิดยามแล้วเนาะเผิ่งมันก็เฒ่าเบิดแล้วแหม หรือเพิ่นก็บ่รู้เรื่องเห็ดคือกันบ่กับข่อย เพิ่นน่ะจ้ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ สะอ่อนแฮง ผู้เจ้าว่าน โอ้ยพี่น้องเบิ่งเนี่ยงามเนาะจ้ะเนาะ มันมีเห็ดอีกหลายชนิดเด้อจ้ะเด้อข่อยข่อยข่อยอ่านพ้อมันสิเกิดทุก แต่ละเดือนแต่ละเดือนสิมีเห็ดนั่นเห็ดนี่แตกต่างกันจังซี่นะแต่ว่าข่อย ข่อยบ่รู้ดอกว่าข่อยสิพ้อเห็ดอีหยังอยู่หม้องใดข่อยซุ่มไปซุมื้อเด้อจ้ะ ข่อยซุ่มเอาซุมื้อว่า ข่อยไปป่านี่ข่อยสิพ้ออีหยังน้อจังซี่แหม เขาน่ะให้ให้เฮาเรียนรู้ว่าต้นไม้อีหยังสิมีเห็ดอีหยังเกิด ข่อยละบ่ฮู้ดอกว่าต้นอีหยังเป็นต้นหยังข่อยฮู้ต้นสนอย่างเดียวแค่นั้นแหละจ้า อืม แล้วต้นสนนี่มีเห็ดอีหยังเกิดแล้วเดือนใดอีหยังจังซี่นะให้เฮาศึกษาเฮาจั่งบ่ไปเสียเวลาจังซี่แหม แต่ว่าย้อน เฮาก็เพิ่งเริ่มต้นมันก็บ่ได้รู้ไปเบิดซุอย่างภายใน บ่กี่มื้อเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าข่อยเพิ่งหาเห็ดเด้จ้ะ ให้เวลาข่อยปีหนึ่งข่อยคือสิ เรียนรู้หลายอยู่จ้ะพี่น้องเพราะว่าหมู่เจ้าก็มาซอยข่อยเด้หมู่เจ้าก็มาบอกข่อยยายละตีอันนั้นอันนี้เด้อจังซี้ มันก็เป็นการแบบว่าเฮ็ดให้การเรียนรู้ของข่อยมันเร็วขึ้น อืม งามจ้ะ เอาเอาส่ำนี้เนาะจ้ะเดี๋ยวข่อยล้างแล้วหมู่เจ้าจั่งเบิ่งเด้อ มันสิโดนเนาะ แต่ว่าถ้าหมู่เจ้ามักเบิ่งโดนๆหมู่เจ้าต้องเขียนบอกเด้อ ราตรี คันได้ตัดแล้วก็ตัดให้มันแล้วซะ สิเบิ่งจนจบดอกว่าจั่งซี้เด้อเดี๋ยวงวดหน้าข่อยสิตัดให้เบิดเลย ก็สิตัดให้เบิดล่ะจ้าแต่ว่าบ่ได้ถ่ายเบิ่งเบิดนะจ้า ล้างแล้วล่ะจ้าพี่น้อง <coughs> เบิ่ง งามบ่ เบิ่งแหน่ปานช่อดอกไม้จ้า ข่อยเลือกเอาดอกใหญ่ๆให้หมู่เจ้าเบิ่ง ปานช่อดอกไม้จะมันงามหลาย สะอ่อนบ่จ้า นี่ล้างแล้วได้ได้ ได้กระจาดหนึ่ง บัดนี้เดี๋ยวสิให้เบิ่งอ่อม <laughs> ให้เบิ่งแกงอันเห็ดเผิงเนาะจ้า นี่คือแกงเห็ดเผิงเด้อจ้าพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่จ้า แกงเห็ดเผิงข่อย เอามาอ้างหมู่เจ้า เป็นตาแซ่บเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า พี่น้องสุขุสุคน ที่เข้ามาเบิ่งมาแยงมาตามช่องราตรีกินแซ่บ คันมักคันถูกใจก็อย่าลืมกดนิ้วโป้ง กดไลค์ กดติดตามเด้อจ้าเด้อ บ่ต้องกดแชร์ดอกบ่เป็นหยังจ้า กดติดตามกดไลค์ให้ดีใจแล้วจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า ให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมใจปรารถนาเด้อจ้าเด้อ